ฟาร์มอะไรครับผมผมเป็นรุ่นใหญ่ไง รุ่นใหญ่เขาไม่ฟาร์มมาหรอกน้อง เข้าใจป่ะ ตัวตึงเขาไม่ฟาร์มมาหรอกใครจะมานั่งฟงนั่งฟาร์มเลอะเทอะ อันนี้มันยุคอะไรแล้วน้องเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคธุรกิจแล้ว บริหารเขาเรียกว่าบริหารธุรกิจแล้วก็ให้ เขาเรียกว่าบริหารธุรกิจแล้วให้ธุรกิจมา run เองน้องชายเข้าใจป่ะ ที่เราคุยกันไว้ไงแชทที่เราคุยกันไว้ไง เฮ้ยลืมแล้วเหรอธุรกิจที่ผมบอกแชทไง ให้แชทไปสมัคร whitelist ประเทศที่ผมจะเล่นแล้วก็ไปฟาร์มให้ผมแล้วเอาของมาให้ผมไงแบบรอมอ เอาง่ายๆที่เราคุยกันไว้อะน้องจำไม่ได้เหรอที่คุยกันสามวันที่แล้วอะที่ให้พวกเองฟาร์มอะ เองก็มาส่งของให้พี่อะขายในราคาถูกๆอะน้องชาย โหยเฮียลืมอีกแล้วข่วย ไม่ฟังกันเลยเฮียข่วย เขาเรียกว่ามันเป็นระบบ หัวธุรกิจ ไม่โดนผมเป็นรุ่นใหญ่ อย่าให้รู้ดิน้อง ซื้อขาย โอ ซี อ่ะเดี๋ยวซื้อขายเลยเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์น้องชาย โอ้ รู้อะไรน้อง เก็บความลับดิน้องชาย เก็บความลับกันไม่เป็นหรอวะความลับอะ ข่วย รออะไรพี่ชายพี่เลิฟ ยังไม่ได้เปิดครับไม่รู้จะเปิดตอนไหนผมไม่รู้อะ ตัดอะไรก็ตัดไปเถอะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสตัดไปเถอะ ตัดอะไร ผมว่าถึงตัดไปแชทมันก็น่าจะรู้ว่าผมพูดเล่นหรือพูดจริงอะ ธรรมดาใช่ private passive passive income ชิลหวานเจี๊ยบ เอาง่ายรุ่นใหญ่เขาทำไงรู้ปะ รุ่นใหญ่เขาทำอย่างเงี้ยเนี่ยยืนอยู่เงี้ย passive income ชิวๆอะเข้าใจปะไม่ต้องทำอะไรวันๆไม่ต้องทำอะไรเลย เข้ามาก็ ฟอร์มอะเครื่องสูบอะสูบดีสูบ V V V แปดอะแค่นั้นแหละ ชิลไม่ต้องทำอะไร passive income น้องรุ่นใหญ่เขาทำกัน บอกไอ้แจ็คเถอะคนดูเอาคำเนี่ยที่บอกผมมาไปบอกมันเถอะไอ้แจ็คอะมันจะฟาร์มแล้วมันอะตัวมันอะ ตัวมันยังไม่ฟาร์มเลยตัวมันเองอะไอ้เฮียแจ็คอะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันเฟิร์สเปิดใหม่อะมันจะทำไงมันจะหาเงินยังไงของมันอะผมอยากรู้เหมือนกันเอาแต่มันหาเงินได้ผมรู้มันหาเงินได้แต่ผมอยากรู้มันจะหาวิธีไหนของมันอะ ไม่ฟาร์มก็ ทำเฮียสัวหน่องเขาไอ้เฮียผมเชื่อผมดิ ไอ้เฮียเนี่ยตัวปั่นเลยผมบอกให้ ตัวซุยเลยอะตัวแบบตัวทุยอะ ตัวมั่วตัวแบบไปหลอกไปหลอกเขาอะมันอะ กาชามันก็ปกติอยู่แล้ว กาชามาผมก็ต้องผมก็เติมปกติแต่หมายถึงว่าในระยะในเวลาที่รอกาชามาคิดว่าตัวมันเองมันทำได้ไหมไอ้แจ็คอะ มันทำได้ไหมถ้าไม่มีกาชาตัวมันเองอะ มันทำไม่ได้หรอก สัวไอ้เหี้ยเนี่ยสัวอย่างเดียวไอ้เหี้ยแจ็คอะสัวน้อง โอ้ยเหี้ยเอาง่ายนะอันนี้ผมพูดแล้ว ยู เอฟ มีอยู่สิบสองคนตอนเนี้ยไอ้เหี้ยใครกระทืบกูก็ยกมือไหว้ก่อน <laughs> คุยยกมือไหว้ก่อนตอนนี้น้องชายไม่ไหวน้องคุยคนอื่นเขามาสอบไอ้เหี้ยทาคาเย็นอย่างเงี้ยสามสิบสี่สิบไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแก๊งกูมีสิบสองคนคุยยกมือไหว้ก่อนดิน้องชายรออะไรอ่ะไอ้เหี้ยยกมือไหว้เขาก่อนไม่ไหวคุยเดี๋ยวโดนกดไอ้เหี้ย โดนกดเพื่อนไม่ไหวเพื่อนโดนกดเพื่อน โดนกดเพื่อนไม่ไหวเพื่อน ได้พี่เลิฟ รู้มือนะพี่ชายแค่นั้นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้ ไม่รู้ครับไม่ได้เป็นหัวแก๊งครับไม่รู้ อยู่เป็นลูกเป็นบ่อยครับ เด็กฟาร์มเด็กฟาร์ม line up แบบสิบสองคนน่ะไอ้เหี้ยกูหลุดเลยคนอื่นเขาสอบเป็นยี่สิบสามสิบไอ้สัส ผมไปดูไอ้เนี่ยผมไปดูอะไรวะ ผมผมไปดูไปดูในใน Discord ใช่ป่ะไอ้เหี้ยเขาสอบกันใช่ป่ะ แบบแก๊งนี่ครับโหเดลต้านะครับแล้วแม่งแบบเป็นเป็นรายชื่ออะเดลต้าประมาณสามสิบคนอะแบบลงมาอย่างเงี้ยลงลงมาอย่างเงี้ยสอบใช่ป่ะ แล้วตัดมาที่ ยู เอฟ อะไอ้เหี้ย คุยมีอยู่คนสองคนไอ้เหี้ยไอ้เธออย่างเงี้ยไอ้เหี้ย คุยไปนั่งสอบอะมีอยู่คนเดียวไปนั่งสอบไอ้เหี้ย แล้วแต่ละตัวนี่ตัวแบบ อื้อหือ เอาง่ายๆในแก๊งคือแต่ละตัวนี่แบบว่าเอาพูดตรงๆก็คือกูอะหนึ่งในนั้นอะตัวแบบตัวสันหลังยาวอะเอาง่ายๆ แล้วมีเหี้ยหนวดอีก ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวสันหลังยาวผมอีก เอาง่ายๆคือผมก็ยอมรับว่าเออกูก็ตัวสันหลังยาวในแก๊งอะเอาง่ายๆคือมันแล้วมันมีเหี้ยแจ็คอีกตัวหนึ่งอะ คิดเอา โอ้โหแบบตัวขี้เกียจฟาร์มอะตัวไม่ทำควยเลยวันๆอะเข้ามาก็แบบ สูบอย่างเดียว ควยแล้วและอีกประมาณเท่าไหร่สิบคนนะทำอะไร อ่ะคนฟาร์มแน่ๆผมพูดเลยมีเธอร์ ป้าป้าลีน วิต้าวิต้านี่ฟาร์มแน่นอนวิตตงวิต้า แล้วก็ใครอีกมันไม่เออน่าจะมีประมาณนี้แหละที่ฟาร์มฟาร์มประมาณสี่ห้าคนอะและที่เหลือน่าจะแบบ เอาง่ายคือ สองตัวผมอะ ไม่ทำครัวหรอกชีวิตอะเดี๋ยวรอดู เอาง่ายคนที่ไม่ทำครัวเลยคือไอ้เฮียหนวดไม่ทำเฮียวันๆเนี่ยรอดูว่าผมพูดจริงว่าวันๆอะมันทำอะไรมันไม่ทำเฮียหรอก เหม่อๆเนี่ยให้กูซื้อรถให้ด้วยถ้าวันไหนผมฟาร์มเนี่ยผมขับรถเท่ๆมันก็จะมาแล้วเดี๋ยวรอดูมันมันจริงไอ้เฮียเนี่ยมันจริง เอ้ยทากะเงี้ยไอ้ทากะก็ฟาร์ม แต่ตัวขี้ตัวสลังยาวเลยคือไอ้เฮียหนวดตัวสลังยาวอะ ตัวตัวนี่เลยเฮียตัวแบบสังหลังยาวเลยเฮียผมบอกให้ไม่ spoil เขารู้กันหมดแล้วเรื่องเนี้ย ไม่ spoil โอ้ยเฮียเอาผมพูดอะไรคนที่ขยันเลยนะไอเธอร์ขยันสุดละถ้าถ้า line up ตอนเนี้ย ในสิบสองคนนะไอเธอร์ขยันสุดละ ขยันที่สุดละอาเธอร์ลองมาน่าจะเป็นไอไอ ไอโชค น่าจะขยันนะคือเซตเนี่ยขยัน แต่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 ถ้าแบบว่าจัดอันดับนะจัดอันดับตัวขี้เกียจนะแบบตัวแบบตัวไม่เอาคุยเลยอะตัวแบบสูบอะ อันดับหนึ่งเลยคือก็รู้อยู่ใครไอเหี้ยไอเหี้ยหมวกอะขับ อาร์ ห้าสิบ น่ะ ที่มันที่มันที่มันชอบพูดว่าอะไรนะ อะ ยังไม่ได้ตั้งตัวตกใจอะที่มันพูดอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งตัวตกใจอะอันนี้คืออันดับหนึ่งละไอ้เหี้ยเนี่ยอันดับหนึ่งตัวสลังยาว อันดับสองน่าจะเป็นผม อันดับสองน่าจะเป็นผม อันดับสามน่าจะเป็น น่าจะเป็นมินเพราะว่ามินมินไม่ฟาร์มแล้วมินน่าจะแบบรวยอะเติมกาชาอย่างเดียว ใช่มินเติมกาชาอย่างเดียวสามตัวเอาง่ายสามตัวเนี้ย ถ้าไล่นะถ้าไล่ความขี้เกียจนะไอ้เหี้ยเนี่ยอันดับหนึ่งเลยไอ้เหี้ย อาร์ ห้าสิบ เนี่ยอันดับหนึ่งสองคือผมสามน่าจะเป็นมิน นะน่าจะมีแค่นี้แหละสามคนนี้แหละ ตัวแบบตัวสลังยาวอะ ตัวแบบขี้เกียจเลยไอ้เหี้ยแจ็คเนี่ยผมบอกให้ อีดาบ อีดาบนี่น่าจะเป็นพวกแบบ เอ้ยมันฟาร์มอยู่ไอ้ดาบอะฟาร์มอยู่มันขยันอยู่ไอ้ดาบอะมันฟาร์มมันเล่นอีเรียวอะตอนที่มันเป็นเซิร์ฟต่อยอะเซิร์ฟแบบ roleplay มันฟาร์มนะไอ้ดาบอะ ฟาร์มครับฟาร์มมันขยันอยู่ตอนฟาร์มฟาร์มจริง พี่เกต จริงพี่ชายมาเวลาพี่เลิฟเย่เขาหล่อ มาเดินเล่นได้พี่พี่ชาย line up กูแบบ คือง่าย line up ตัวสลังยาวกูกูเห็นชื่อแล้วกูแบบว่า คือผมก็ยอมรับว่าผมมันเป็นหนึ่งในนั้นแหละเออเออนิสัยแก้ไม่ได้หรอก ยอมรับเลยตรงๆเลย เอาพูดแบบเห็นแก่ตัวนะคือผมทำไม่ได้หรอกครับให้ผมกลับไปฟาร์มทำไม่ได้หรอกพูดเลยตรงนี้เลย แบบอาจจะเห็นแก่ตัวกับคนอื่นนิดนึงแต่ว่า ก็กูไม่ฟาร์มอ่ะไอ้เหี้ยให้กูทำอะไรอ่ะกูก็รอกาชาของกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยให้กูทำอะไรให้กูไปนั่ง stream ขับรถ จกแคปอย่างเงี้ยเหรอให้กู stream ไปทำอะไร ไปไปไปนี่ไงจีเล็กไงไอ้เหี้ยไอ้รั่ว ไม่ทำหรอก ผมรอกาชาอย่างเดียวชิล แต่อาจจะช้าคนอื่นไงอาวุธอะอาจจะช้าคนอื่นนิดนึง ตัดมา ตัดมาถึงโอ้โหนึกภาพนะตัดมาไอ้แจ็คนะเซิร์ฟเปิดใหม่ๆนะผมอยากรู้จริงๆนะว่าแม่งจะทำเหี้ยอะไรวะวันวันหนึ่งอะนะ ผมอยากรู้ว่ามันจะทำอะไรหาเงินยังไงวะทรงมันอะลองนึกภาพทรงมันดิ จำได้ปะมิดไนท์อะมิดไนท์ที่ที่เราไปเล่นมิดไนท์กันอะไอย้อนกลับไปที่ไปมิดไนท์วันแรกอะ จำได้ปะว่ามันทำเหี้ยอะไร ผมเห็นมัน stream ใช่ปะมันก็เข้ามาอย่างเงี้ยเนี่ยเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วแม่งก็ไปเลเบลอย่างเงี้ยแล้วเดินไปล้อหลอกเขาตีปะ ไปกวนตีนเขาอะหาส้นตีนด้วยไอ้เหี้ยเนี่ยไม่มีวุฒินะ คือไอ้เหี้ยเนี่ยมันเป็นคนที่แบบว่า เอาแต่ใจอะทำตัวเองแล้วแบบไม่เคยถามแกงว่าไหวไหวไหมอาวุธมีหรือเปล่ากูหมัดเปล่าเอาง่ายๆคือผมหมัดเปล่าอะ แล้วแม่งก็หมัดเปล่าแต่เสือกไปหาส้นตีนอะไอ้เหี้ยเนี่ยมันตัวอย่างนี้เลยจริง แบบไม่ถามความพร้อมที่อะไรเหม่อเนี่ยสิบสองคนเนี่ยน่าจะโดนส้นตีนได้วันแรกอะทรงมันอะ จริง ทรงมันไม่เคยถามความพร้อมอะไอ้เหี้ยเนี่ยมันล่ออย่างเดียวอะ คุยแบบหยุดไม่อยู่อะใช่ปะ จริง ไม่เชื่อลองลองดูเลยครับไหนรอดูเลยว่ามันทำทำมันจะทำทรงยังไงของมันรอดู ทรงมันปั่นไอ้เหี้ย คอยเดิมพันเหรอ มันไม่รู้ว่าจะมีเดิมพันหรือเปล่าผมไม่รู้รอดู มีแหละคุยได้ ทรงมันน่าจะแบบสันหลังยาวอยู่ ไม่แต่รอบเนี้ยมันเริ่มใหม่หมดทุกคนไง ถ้าวันแรกมันมันเซิร์ฟเปิดใช่ป่ะหรือว่าเปิดได้อาทิตย์นึงอย่างเงี้ยสมมตินะเปิดได้อาทิตย์นึงไอ้เหี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปหาส้นตีนเข้าใจป่ะคนยังมีสิบสองคนอะ ใช่ไหม คือถ้าแบบคิดตามหลักแล้วเราก็แบบอย่าเพิ่งมีเราก็อยู่เป็นอะแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่ฟังไงไอ้เหี้ยมันเป็นคนที่ชอบรันเว้ยชอบแบบทำตัวแบบว่า มันเป็นมาเอายอมรับว่ามันมันมันเป็นคนที่แบบหาคอนเทนต์คอนคอนเทนต์เก่งนะไอ้แจ็คอะเป็นคนที่แบบว่าคิดที่อะไรเก่งเว้ยฉลาดอะ แต่ แต่มันจะทำโดยที่แบบว่ามันไม่เคยถามคนในแก๊งไงเข้าใจไหม เฮ้ยน้องมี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 ดยังวะเอ้ยเจสมีของปะมีเงินเท่าไหร่ไม่เคยถามนะ กูติดลบอะ
อยู่หลอดกลางครับหลอดกลาง
เอาง่ายกูจำได้กูไม่ได้มิดไนท์อะกูตังกูติดลบอะติดลบสองสองหมื่นอะไอ้เหี้ยกูจำได้เลยติดลบสองหมื่นเพนก็ไม่มี ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแจ็คอะ รถกูก็ไม่มีไปนั่งอยู่กับมันสองคนอะนั่งบัฟเนี่ยบนรถอะให้ผมนำบัฟอย่างเดียวอะก็คือตอนนั้นกูต่อยแล้วก็ไม่มียาตังติดลบแต่โทรศัพท์ก็ไม่มี ให้กูไปนั่งให้กูไปนั่งแบบอยู่บนรถแล้วก็บัฟเขาแค่เนี้ยคือผมทำหน้าที่แค่นั้นอะ ส่วนมันก็อยู่กับผมอะแบบขับชนเขาด่าเฮียปั่นแบบ สนุกของเขาอะไอ้เฮีย แต่ว่ากูโดนกระทืบนะ รั่วจริงไอ้เฮียเนี่ย มันหลุดเว้ยมันรั่วเว้ย ลาโมนไม่โสหรอก มันเหมือนโดนตีนด้วยวันแรกอะ ต้องยอมรับว่ามันเป็นคนหาคอนเทนต์เก่งอันนี้ยอมรับจริงๆแต่คอนเทนต์แต่ละอย่างแม่งไม่มีอยู่อย่างเดียวอะที่มันหามาได้ที่มันทำให้แบบสนุกอะให้แชทดูแล้วสนุกมีอย่างเดียวก็คือหาส้นตีนนี่แหละแม้แม้ว่าพวกเราจะมีสิบสองคนมีสิบคนแม้ว่าเขาจะมีสี่สิบเต็มสล็อตมันก็ไม่สนตีหมดไอ้เหี้ยเนี่ยไม่เคยถามความพร้อมแก๊งตัวเองตีหมดเอาง่ายๆมันอะมันเป็นคนอย่างนี้แหละ
เจ๊ไม่ดับเครื่องรถนะเพื่อน
อะไรนะ
ไม่ดับเครื่องรถนะเพื่อนจะสิ้นเปลืองพลังงานนะ
เออไม่ไม่เป็นไรหรอก
ใส่สูตรเตรียมตีเขาเนี่ยมีเรื่องมีราวอีกแล้ววะ
ใช่ตีพรุ่งนี้เพื่อนตีพรุ่งนี้เออร้อยใหม่
อุ้ยเดี๋ยว
โอ้โห เอ็นบีเอโคตรปวดหัวเลย
ด่าให้หูชิ้นให้หูชาหน่อยเพื่อน
เฮ้ยแต่ เอ็น บี เอ ตอนทำ เอ็น บี เอ สนุกนะผมผมมองว่าสนุกเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันก็สนุกอะตีมันก็มันอะเออมันก็สนุกอะเข้าใจป่ะมันมันมันไม่มีกรอบไงเข้าใจป่ะคือมันสนุกตรงที่ว่ามันไม่มีกรอบเว้ยคือจะทำควยอะไรก็ได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะถ้าเป็นเมื่อก่อนใช่ป่ะผมก็ทำอะไรไม่ได้คือผมจะเป็นคนที่แบบเกรงใจเว้ยเกรงใจผู้ใหญ่แบบไม่กล้าทำเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์ก็มีแต่แบบไม่กล้าเล่นเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าทำไปกลัวแบบจะโดน
ทำอะไรดีวะพี่
กลัวแบบเอามีอยู่สองอย่างหนึ่งเลยกลัวโดนด่าสองเลยคือแบบกลัวโดนแชทลำไอ้เหี้ยเอาเมื่อก่อนนะอันนี้พูดตรงเมื่อก่อนแบบว่าก็มีอะคอนเทนต์ในหัวแต่ไม่กล้าเล่นเพราะว่าหนึ่งเลยแบบเกรงใจเพื่อนด้วยแล้วแบบกลัวโดนแชทด่าด้วยทำเหี้ยอะไรไม่ถามหัวแก๊งอะไรเงี้ยผมกลัวไปแต่พอไปเล่น เอ็น บี เอ อ่ะคือกูทำเหี้ยอะไรก็ได้ไงเข้าใจปะเพราะแบบกูมั่นใจว่าเพื่อนกูก็เอากูอะคือกูทำเหี้ยอะไรก็ได้จะไปล้อหลอกจะไปตีมึงจะไปด่ามึงกูก็ทำได้หมดคือแบบทำเหี้ยอะไรก็ได้ฟรีสไตล์อะมาอยู่นี่ก็ทำได้มันเลยแบบมันก็สนุกดีมันก็แบบอีกมุมหนึ่งมันก็สนุกครับสนุกดีแต่รอบเนี้ยน่าจะสนุกที่สุดแล้วเพราะว่ามันได้อยู่กับน้องๆไงคนเก่าๆอะไรกลับมาแบบรู้รู้มือกันอะเอาง่ายๆอยู่ด้วยกันมาก่อนแล้วมันมาเล่นอะมันสนุกคือแชทจะได้รู้ถึงความแบบว่ากลิ่นอายเก่าๆที่พวกผมแบบเคยอยู่กันมาก่อนอะมันจะเป็นยังไงคอยดูกลิ่นอายที่แบบว่าไม่มีใครเคยทำมาก่อนอะแบบคนเก่าๆกลับมาอยู่ด้วยกันอะจะรู้ว่าแบบพวกผมจะแบบคุยกันยังไงเล่นกันยังไงแล้วรอดูฟรีสไตล์
เอ้ยพวกผู้หญิงที่กูขอเบอร์เบอร์ไว้เนี่ยมันโทรศัพท์พังกันไงวะเฮียโทรไปไม่ค่อยจะรับประเดี๋ยว
ไม่รู้ ไม่รู้
หรือว่าไม่ไม่อยากคุยกูแล้ว
อืมมันไม่ได้คิดอะไรครับเข้าใจไหมคือตอนนั้นนะคือตอนนี้ผมแบบว่าสบายใจที่สุดแล้วอยู่ตอยู่ตรงนี้ก็สบายใจหมายถึงว่าอยู่กับดับเบิลเฮดก็สบายใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็สนิทกับพวกน้องๆละพี่กงพี่เกตอะไรเงี้ยผมก็สนิททำอะไรก็ได้เหมือนกันแต่ว่านั่นแหละรอดูว่าอนาคตจะเป็นยังไง จะได้รู้ว่าพวกผมคุยกันยังไงเออมันรอดูครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอะเอาง่ายๆที่ตัวโดนโดนด่ามันจะมีอยู่แล้ว ตัวโดนผมด่าโดนกับโดนผมกับไอ้แจ็คลุมด่ามันจะมีอยู่ หาแน่นอนครับเดี๋ยวรอดูไม่อยากพูดอะไรเยอะเดี๋ยวรอดูว่ากลิ่นอายเก่าๆมันกลับมามันจะเป็นยังไง แต่ไม่เอานะ ถ้ามันอยู่อะถ้ามึงฟังอยู่ไม่เอานะไอสัตว์เซิร์ฟเปิดแล้วมีสิบสองคนมาตีเขาอะไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยให้กูแบบตั้งตัวก่อน
ทำอะไรเดี๋ยววะพี่เจษ
ไม่รู้อะ
ไม่มีอะไรทำเลย
รอไม่เอานะเหี้ยอย่างนั้นอะ คุยปวดหัวไอ้เหี้ยให้กูแบบ ดาราวุธก่อนไอ้เหี้ยวันแรกอะ ให้กูรู้ระบบอะไรก่อนไอ้เหี้ยไม่เอานะเหี้ยวันแรกมาสัวน่องไอ้เหี้ยโดนกระทืบนะไอ้เหี้ย คุยมันกระทืบจริงนะกูบอกไว้ก่อนนะแจ็คเพื่อน ไม่ไหวนะ มันไม่ได้คือผมมาได้หมดอยู่แล้วคือตัวผมเองอะเสียสุขภาพมันคือผมมันเป็นคนที่แบบ ผมไม่ได้โดนปั่นที่อะไรเลยเป็นเรื่องปกติคือผมมันเป็นคนแนวแบบแนวเกรียนเว้ยแนวล้อหลอกอะแนวปั่นประสาทอะ สภาพจิตใจผมก็ปกตินั่นแหละผมเป็นคนแบบโหย ชิวเรื่องด่าชิวแต่ว่า คือ แต่ว่าแบบถ้าพูดถึงตามตามหลักอะคือมีสิบสองคนมันก็ไม่ควรแหลมไงเข้าใจไหม มันเสียเวลาเข้าใจไหม เข้าใจคำว่าเสียเวลาไหมเอาเวลาที่กูจะโดนกระทืบเนี่ยให้กูไปดันอาวุธก่อน สิบสองคนเนี่ย ไม่ใช่มาถึงมาแบบ หาส้นตีนให้พวกกูล่ออย่างเงี้ยคือเล่นอะเล่นได้ถูกไหมล่ะไม่ได้กลัวอยู่แล้ว ไม่รู้ครับ รอดู พูดอะไรไม่ได้ ไม่รู้ว่าใครจะมาบ้าง ตัวปั่นเลย ไม่รู้ครับผมไม่รู้ระบบอะไรสักอย่างเลยอันนี้แบบพูดตรงๆนะผมไม่ค่อยรู้ไม่รู้เลยครับว่าไม่รู้แม้กระทั่ง แม้กระทั่งเซิร์ฟเปิดวันไหนผมไม่รู้ระบบเป็นยังไงผมไม่รู้เลยครับ ไม่รู้เหี้ยสักอย่างเลยตอนเนี้ย โดนยาวอ่อนเลยเหี้ยแดงผมบอกให้ ไม่มีใครตอบได้หรอกมันเปิดตอนไหนอะ มัน จริงๆมันก็ไม่มีใครกลัวใครหรอกถูกไหมล่ะครับ
ขึ้นรถแป๊บนะพี่เดี๋ยวมา
เสน่ห์ของ FiveM อ่ะมันมันไม่มีใครกลัวใครหรอกแต่แค่ว่ารู้จุดยืนของตัวเองไงเข้าใจไหม
ไปเล่นโป๊กเกอร์ป่ะเพื่อน ไปหาแบบแบบพวกพวกรู้มากเลยนะ
เดี๋ยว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 ค่อยไปเพื่อน เดี๋ยวค่อยไป
เออไปหาพวกรู้มากอยู่เดี๋ยวเจอ
หัวแก๊งเหรอหัวแก๊งไม่รู้ มันอยู่ที่ทรัพยากรเสน่ห์ FiveM คือมันไม่มีใครกลัวใครหรอกถูกปะล่ะมันอยู่ที่ความพร้อมเว้ย
หิวข้าวอะแดกข้าวก่อนแป๊บนึง
เข้าใจไหมครับจากที่ผมเล่นมาสองปีนะ FiveM เนี่ยคือผมสังเกตไอ้คนแก๊งใหญ่ๆหรือแก๊งเล็กเนี่ยที่มันไม่ที่มันไม่กล้าเล่นเพราะว่าหนึ่งเลยมันไม่พร้อมสองเลยมันไม่ได้กลัวหรอกคนไม่พร้อมกับของไม่พร้อมทรัพยากรมันก็เลยไม่เล่นเข้าใจปะ คือคนแบบเนี้ยมันก็เขาเขาเรียกว่าอะไรเล่นเป็นอะอยู่เป็นอะเออแต่ตัดมาที่เฮียแจ็คเนี่ย ผมจะบอกฮะไม่มีใครเหมือนมันนะผมบอกให้ มันอะ คือมันไม่สนไง ว่าของจะมีไม่มีเฮียมันไม่เคยถามไอ้เฮียเนี่ย ตัดมาเฮียแจ็คอะมันไม่รู้มันไม่รู้หรอกของแก๊งมีเฮียอะไรบ้างมันไม่รู้อะไรสักอย่าง คือถ้ามันอยากเล่นอะ มันก็เล่นเออแต่มันก็สนุกไงอยู่กับมันมันก็สนุกดี แบบมีเฮียอะไรให้ทำอะแบบมีเฮียอะไรให้เล่นอะอยู่กับมันอะมันก็สนุกตรงนี้แหละ ชอบหาเฮียอะไรมาให้เล่นไงชอบแบบ หาส้นตีนอะเอาง่ายๆ ไม่หรอกพวกผมสนิทกันครับ รอดู ไอ้เฮียเนี่ยวันแรกน่าจะเข้ามาจีบสาวกันเดี๋ยวผมวางแผนให้มันเลยนะแผนมันอะอันดับแรกนะ เข้ามาก็จะแบบอุ้ยหู หูดูดิระบบฟาร์มว่ะ เฮียฟาร์มโคตรเฟี้ยวอะไรที่ผมพูดเลยนะ step มันน่าจะแบบเข้าเมืองมาปุ๊บอ่ะสร้างตัวเสร็จปุ๊บก็แบบสวัสดีครับ อุ้ย หูเหล็กไอ้เฮียหูยฟาร์มหูโคตรเฟี้ยวอ่ะเพื่อนโห ยู ไอ โคตรสวยอ่ะ ยู ไอ โคตรสวยอ่ะดูดิ แชทเห็นปะ ยู ไอ โคตรสวยอ่ะเห็นปะ โห โหดูดิดูดูดูฟาร์มโคตรชิวอ่ะโหของใหม่ว่ะไม่เคยเห็นว่ะทรงไอ้แจ็คอะ วันแรกอะเชื่อผมเป็นอย่างนี้แหละ ทรงมันอะ ทรงมันก็อย่างนี้แหละ แล้วขับเออเขาทรงเขาจะแบบหารถสี่ แล้วแล้วนิสัยมันอย่างหนึ่งนะผมจะบอกเลยนะถ้ามันมีเงินใช่ปะถ้าสมมติมันมีเงินใช่ไหมคือแชทดูมันอาจจะแชทมันอาจจะรู้เว้ยว่ามันอะเวลามันจะเอารถอะใช่ปะถูกปะอ่ะผมพูดถูกปะมันจะเป็นคนที่แบบ ซื้อรถสี่เว้ย ถูกปะอ่ะผมพูดถูกปะมันอะเป็นคนแบบรถแรงๆ อาสามสองมันไม่ซื้อนะ สมมติว่า อา สามสอง ราคาแบบแพงๆอ่ะมันมีตังค์ถึงแต่มันไม่ซื้อมันจะเป็นคนประเภทที่แบบว่าชอบซื้อรถสี่ไป รถสี่ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรลองสังเกตดูดิ ลองสังเกตมันดูดีๆอะเวลามันมีเงินอ่ะมันจะหาซื้อรถสี่ไปไอ้เหี้ยเนี่ย เออมันมันเขาเขาจะหารถสไตล์เขาอะขับรถสี่เขาอะ เออต้องเออต้องมีเพื่อนเออ เออเขาเขาแบบจะหาแบบรถสี่กากๆมาแล้วแบบเอาเพื่อนมานั่งด้วยเออทรงเขาอะ ทรงเขาอะไอ้ทรงนี้เลยทรงเขาอะ ทรงมันเนี่ยรอดูว่าพูดผมพูดจริงป่ะเวลามันมีเงินเนี่ยรอดูมันจะซื้อรถสี่ไปไอ้เหี้ยน่ะ จริง ทรงมันเป็นอย่างนี้จริงทรงไอ้แจ็คอะผมพูดผิดอะไรผิดอะไม่ผิดหรอกผมรู้ว่ามันเป็นคนยังไงอะ ทรงมันอะรถสี่